Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ถูกไหมครับตลาดก็ค่อนข้างที่จะแดงลงมาเล็กน้อยนะคือแบบเล็กน้อยจริงๆครับสูงสุดประมาณสัก 2% 3% เท่านั้นนะครับส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณลบ 0.2 ลบ 0.8 นะแต่ก็มีบวกมาบ้างอย่างเช่นเจ้าเปเป้เนี่ย เขาก็ยังบวกตลอดนะแล้วก็เหรียญอื่นๆที่อยู่ในส่วนของ chain Ethereum นะเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Ethereum ตอนนี้กำลังบวกไม่ว่าจะเป็นตัว Uni ตัว Lido หรือว่าตัว Ethereum เองเนี่ยก็บวกขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับก็ตัวที่บวกดีที่สุดก็คือเจ้าโฟกี้แล้วก็เปเป้เนาะซึ่งตัวผมเองก็รอให้มันลงนะแต่ว่ารอมันนานแล้วนะก็คือว่าไม่ยอมลงสักทีคือแบบไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆก็จะเห็นจากกราฟด้านล่างใช่ไหมครับก็คือแบบว่าแทบที่จะไม่รู้ว่าเขาจะเทตรงไหนแต่ดูทรงแล้วน่าที่จะเทยากนะเพราะว่าถ้าจะเข้าก็คงต้องหาจังหวะที่ย่อแดงๆสักแท่งสองแท่งถึงจะเข้าได้แต่ว่าถ้าเกิดจะย่อให้เขาแบบว่าลงมาที่ฐานของเขาที่ตรงสีฟ้าที่ผมตีแบบนี้ก็คงที่จะยากนะครับอ่ะก็ถือว่าเขาขึ้นไปแล้วคงที่จะไม่ลงมาง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวที่น่าจับตาฝั่งอเมริกาเนาะที่แบบโอ้โหสร้างเสียงฮือฮาแล้วก็ความหวังของชาวคริปโตเลย Donald Trump นะครับเขาออกมาประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องกลายเป็นผู้นำอุตสาหกรรมด้านคริปโตเนาะเพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Donald Trump เนี่ยเขาก็ได้ยอมรับแล้วก็ยอมรับบริจาคเป็นเงินคริปโตนะเว็บไซต์ที่ผมเคยให้ดูอยู่นะครับก็กลายเป็นว่าเป็นคนแรกนะที่ยอมรับในส่วนของตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum หรือว่าสกุลเงินคริปโตเนี่ยมาในส่วนของการบริจาคนะซึ่งหลังจากท่าทีที่ทรัมป์แสดงออกมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเขาจงใจที่จะจูงใจแล้วก็หาเสียงเกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบคริปโตเนาะแล้วก็เขาทำทุกอย่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยอมรับคริปโตเขาบอกว่าโอเคเขายอมรับคริปโตนะแล้วก็บริจาคคริปโตให้กับเขาได้นะแล้วเขาก็เป็นพรรคแรกที่เปิดบริจาคแล้วก็ยอมรับตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum ด้วยซึ่งเขาก็ได้ฟาดคู่แข่งอย่างตัวโจไบเดนเนาะว่าเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดในส่วนของ อเมริกาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่ Donald Trump เนี่ยออกมายอมรับคริปโตนะดูเหมือนว่านะฝ่ายของไบเดนเองก็ไม่ได้ต่อต้านคริปโตสักเท่าไหร่เหมือนก่อนๆแล้วก็คือว่ารู้สึกว่าเหมือนจะผ่อนปลนเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะทำเนียบขาวก็ได้ออกแถลงการการคัดค้าน ผู้แทนราษฎรหรือว่าการผ่านร่างกฎหมายการสร้างสกุลคริปโต ที่โจไบเดนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะและเขาก็แบบว่าไม่ได้บอกว่าโอเคปฏิเสธไปแบบ 100% ก็คือว่ายังไม่บอกว่าจะสร้างหรือไม่สร้างตัว CBDC เนาะแต่ว่าตัวผ่านร่างกฎหมายมันออกมาแล้วคือตัวที่คัดค้านนะครับ และก็ Donald Trump เองเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนาะเขาจะกันในส่วนของ Elizabeth Warren ให้ออกห่างจากคริปโตแล้วก็ลูกน้องของเขาด้วย Elizabeth Warren คือใครคือคนที่คอยขัดคริปโตมาตลอด ทั้งร่างกฎหมายเพื่อคัดค้านคริปโต ทั้งเอานำเข้าที่ประชุม blah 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 อะไรก็แล้วแต่แบบเป็นพันๆฉบับเลยนะ และที่สำคัญนะครับ Donald Trump ก็ยังบอกว่าอนาคตของคริปโตเนี่ยจะต้องถูกสร้างจากอเมริกา แล้วก็เพื่อให้ชาวอเมริกากว่า 50 ล้านคนเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ดีกินดีขึ้นนะจากคริปโตว่างั้นเถอะนะก็คือว่าตลาดกระทิงหรือว่าการบูมของคริปโตเนี่ยจะต้องมาจากอเมริกาอ่ะแล้วก็พูดแบบนี้เหมือนว่าจะมีการปั๊มหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าจะคัดค้านการสร้าง CBDC ของธนาคารกลางด้วยนะ อันนี้ก็เป็นที่คนเขาจับตาดูเพราะว่าเขาไม่อยากให้มันเกิดนะถึงได้แบบมีการร่างกฎหมายต่างๆออกมานะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นักเทรดหลายๆคนเขาก็ยิ้มนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยถึงมันจะแดงแต่ก็ไม่ลงไปต่ำกว่า 65,000เขาบอกว่าอยู่เราเนี่ยคือพ้นขีดอันตรายแล้วเหลือแค่ว่าตลาดจะมาช่วงไหนกระทิงจะมาช่วงไหนแล้วก็จะปั๊มช่วงไหนเท่านั้นเองครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยกำลังเข้าใกล้ในส่วนของขาขึ้นหลังจาก halving นะเพราะว่าสัญญาณต่างๆเองเนี่ยก็ชี้ไปเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งหลังจากที่ halving มา Bitcoin ก็พุ่ง all time high ไปที่ 73,000ถูกไหมครับเหมือนกับรอบก่อนๆที่มันก็ต้องพุ่งไป all time high และหลังจากนั้นก็ลงมา แล้วมีการ retest รอบที่ 2 ก็พุ่งไปที่ประมาณ 70,000 ได้ 71,000 อีกประมาณนี้ อันนี้คือการพุ่งรอบที่ 2 ซึ่งถ้าเกิดว่ามันสามารถรักษาโมเมนตัมแนวโน้มขาขึ้นได้แบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าราคามันอาจจะพุ่งไปถึง 100,000 ดอลลาร์เหมือนกับครั้งก่อนๆที่มันผ่านมาเพราะมันก็ต้องมีการพุ่งขึ้นไป all time high รอบ 2 มา test รอบ 3 มาก็กระชากทะลุเพดานไปอะไรแบบนั้นนะครับ ให้นึกถึง cycle รอบก่อนๆนะ ตามที่ผมให้ได้เห็นในกราฟด้านล่างเลย ซึ่งนะครับแม้กระทั่งนักวิเคราะห์เองเขาบอกว่าระหว่างที่มีการปรับฐานของ Bitcoin เรื่อยๆมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ Bitcoin halving เนาะสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นทุกๆ ครั้งทุกๆ รอบของ Bitcoin อยู่แล้ว โดยหลังจากระยะนี้นะครับจะเกิดการเพิ่มขึ้นของ Bitcoin อย่างที่มีนัยสำคัญก็คือว่ารอบก่อนๆมันเป็นแบบไหน รอบนี้มันก็จะเป็นแบบนั้นว่าจะเป็นตัวMACD หรือจะเป็น RSI MACD RSI หรืออะไรก็แล้วแต่ก็บ่งชี้แบบนั้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะใช้พวกนี้ในการวิเคราะห์ถูกไหม แต่มันก็ยังมีบางคนที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยมันได้พุ่งมาถึงจุดสูงสุดของรอบนี้แล้วนะครับ มันก็จะไม่พุ่งไปอีกก็คือจะเข้าสู่ตลาดหมีก็คือลงไปแล้ว อันนี้คือเป็นทีของตลาดหมีนะเพราะว่าตลาดกระทิงของ Bitcoin มาแล้วคือ all time high ที่ 73,000 ก็คือจบแค่นั้นนะครับ แต่มีบางคนบอกว่าโอเคเนี่ยมันเพิ่งแค่จะเข้าใกล้ในส่วนของตลาดกระทิงเท่านั้น Bitcoin ยังไม่ได้เพิ่มเป็นนัยสำคัญไปที่แบบเท่านึงเหมือนครั้งก่อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าตามตัวของคุณ Plan B ถูกไหมครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่เป็นแค่ฐานล่างๆเอง ยังไม่ได้ไปแตะโซนที่แบบเป็น peak ๆสูงสุดของ Bitcoin เลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักวิเคราะห์ที่เขามีความเชื่อว่ามันจะไปกับมีความเชื่อว่ามันจะลงก็ แต่ละคนก็มีความคิดไม่เหมือนกันนะ ซึ่งไม่ใช่แค่ Bitcoin ไม่ใช่แค่ Ethereum หรือ Solana อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้นะครับตัว BNB เองก็บ่งชี้แบบว่า เฮ้ย หรือว่า BNB เนี่ยจะพุ่งไปแบบจุดสูงๆ สร้าง all time high ได้อีกนะ เพราะผู้เชี่ยวชาญเองก็บอกว่าหรือว่าตอนนี้ BNB กำลังจะมาหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ตัว BNB Coin เนี่ยได้ทำจุด all time high แล้วราคาเขาก็ได้ลงมาปรับฐานถูกไหม ตามที่เพื่อนๆเห็นในกราฟด้านล่างเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังทำ pattern นะครับรูปแบบของธง SMA 100 นะ อันนี้ใน time frame 1 วันนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ส่วนใหญ่แล้วจะใช้การวัดเนาะว่าเอธงมันเป็นแบบนี้ด้ามธงมันเท่าไหร่แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ถ้า BNB นะครับสามารถ break ในส่วนของตัวเส้นสีดำด้านบนไปได้ ก็อาจที่จะทำ all time high ใหม่ไปเลยก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาเนาะเพราะว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่จุดที่ตัวเองจะต้องเอาทะลุหรือว่าเอาชนะ จุดสูงสุดเดิมของตัวเองให้ได้เนาะซึ่งก็มีหลายตัวที่ทำมาได้แล้ว Floki เอยตัว Bonk เอยหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเอาคอยดังๆอ่ะก็คือจ่อ all time high ของตัวเองหมดแล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เหรียญเอาคอยเท่านั้นนะเหรียญมีมอย่างตัวเจ้า Dogecoin เองก็เตรียมร่วง 30%ก่อนที่จะพุ่งไปถึง 1,300%อันนี้ก็เป็นนักวิเคราะห์ที่เขาออกมาวิเคราะห์เขาบอกว่าราคาของ Dogecoin เนี่ยตอนนี้ทำทรงว่ากำลังจะร่วงไป 30%จากราคาปัจจุบันนะ ไปแตะอยู่ที่ประมาณ 0.108 ประมาณนี้นะครับ และก็ขณะเดียวกันมันก็จะพุ่งสวนกลับขึ้นไปที่ 1,300%หลังจากนั้นนะ ซึ่งสิ่งนี้เองครับก็ไปคาดการคาบเกี่ยวกับนักวิเคราะห์หลาย ๆ คนอย่างเช่น คุณอาลีมาติเนสนะครับเขาบอกว่าการขึ้นรอบนี้ของ Dogecoin นะมันอาจที่จะไปแตะ 1 ดอลลาร์ในรอบนี้ได้เลยนะ ไปจนถึง 3 ดอลลาร์นะอ่ะก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะที่เขาเคยสร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างเศรษฐีมานักต่อนักแล้ว ซึ่งเมื่อวานหรือว่าวันก่อนเนี่ยอีลอนมัสก์ก็ได้ทวิตเกี่ยวกับเจ้าเหรียญหมา Dogecoin ที่จากไปถูกไหมครับ เพราะว่าตัวคาบูสุเองเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นราคาก็พุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูทรงว่าการพุ่งนั้นจะหยุดลงแล้วนะ เพราะว่าเป็นกระแสเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าร่วงไป 30%อย่างที่นักคาดการณ์เขาบอกแล้วพุ่งขึ้นมาอีก 1,300%เนี่ย ก็คิดว่าเป็นช่วงโอกาสที่เหมาะในการสำหรับคนที่รอช้อนรอเก็บอยู่นะ ข่าวต่อมาครับเรามาที่ FTX กันบ้างเนาะเพราะว่าผลวิจัยจากศาลสหรัฐเผย FTX เนี่ยยัดเงินคนแจ้งเบาะแสรวม 25 ล้านในช่วงที่มีการพิจารณาคดีนะ โดย FTX เนี่ยเขาได้ยัดเงินกว่า 25 ล้านดอลลาร์ให้กับผู้แจ้งเบาะแสนะครับตามที่ผู้ตรวจสอบข้อมูลของศาลระบุนะ ซึ่งก็ได้มีการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆเข้ามาครับ แล้วก็คุณพ่อของคุณแซมแบ็กแมนฟรีดที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยกฎหมายเนี่ยก็ได้ช่วยแก้ไขคำร้องเหล่านั้นไปด้วย แล้วก็ได้มีการยัดเงินให้กับคนเหล่านั้นไปด้วย ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ก็มีการลงมือทำและอันนี้เป็นศาลที่เขาออกมาพูดเองนะ แต่การแก้ไขนั้นก็ไม่ได้แก้ไขทั้งหมดคือแก้ไขบางส่วนก็คือว่า ก็คือว่าพยายามที่จะให้มันมีข้อเรียกร้องหรือว่าความผิดที่มันน้อยที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งผู้แจ้งเบาะแสเขาก็ได้กล่าวหาว่า FTX เนี่ยเป็นกลุ่มที่ชักจูงนักลงทุนไปทางที่ไม่ชอบนะยักยอกเงินของลูกค้า การละเมิดกฎระเบียบสินค้าโภคภัณฑ์ การทำให้ปั่นป่วนตลาด การซื้อขายหลักทรัพย์ โดยใช้ข้อมูลล่วงหน้า ก็คือว่าเขารู้ข้อมูลล่วงหน้า สมมติว่าราคาเหรียญจะขึ้นจะลงก็ทำการ short ทำการ long อะไรแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยข่าวดีให้ราคาขึ้น หลังจากนั้นก็ปล่อยข่าวเสียให้ราคาลง ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับก็สามารถทำได้จากคนที่มีข้อมูลวงใน แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นว่าส่วนตัวแบบลับๆนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะพอ FTX โดนคดีไปก็ล่มสลายลงมาในเดือนพฤศจิกายนนะในปี 2022 เนาะท่ามกลางการกล่าวหาว่า FTX เนี่ยเอาเงินไปให้ในส่วนของ Alameda Research ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเอาไปบริหารจัดการนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้แฟนของเขาด้วยนะครับซึ่งการล่มสลายของตัว FTX เนี่ยมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์นะส่งผลให้เหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยคือว่าช่วงนั้นร่วงแบบหนักมากจริงๆ อันนี้ก็คือว่าเขาเนี่ยถูกในส่วนของการฟอกเงินด้วยนะครับการยักยอกเงินลูกค้าด้วยคือคดีที่เขาโดนเนี่ยคือแบบหนักๆทั้งนั้นนะครับแต่กว่าที่ตลาดคริปโตจะยืนหยัดขึ้นมาได้จากข่าวร้ายของ FTX จากข่าวร้ายของ Luna จากข่าวร้ายของสงคราม จากข่าวร้ายของเฟดหรือว่าการยึดเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ประเดประดังเข้ามาในช่วงของตลาดหมี ตอนนี้ราคา Bitcoin ก็สามารถ พิสูจน์ตัวเองว่าโอเคมันไม่ตายนะครับมันยัง all time high ได้ด้วยนะครับและหลังจากนี้ก็จะไปได้ไกลกว่านั้นอีก ซึ่งกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้สำหรับคนที่อยู่ในช่วงของยุคแรกจนถึงทุกวันนี้ คือคนเก่งมากครับบาดแผลเป็นที่มาของนักรบถูกไหมครับอ่ะก่อนที่จะไปเจอกับชัยชนะข้างหน้าถูกไหมก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาบ้างครับมียังอยู่ในโลกคริปโตบ้าง บางคนก็ออกไปแล้วบ้าง แล้วแต่ใครว่าคนไหนจะทนได้มากกว่ากันกับตลาดคริปโตนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ